ท่านนายกเทศบาลตำบลทับพริกเนินทรายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยท่านผู้สูงอายุ วันนี้ทางเทศบาลก็ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้มาตลอดเลยนะเรียกว่าเมื่อผู้สูงวัยอายุมากขึ้น นะทางเราซึ่งเป็นเด็กกว่าก็มาโอบอุ้มผู้เฒ่าเหมือนกับที่ผู้เฒ่าเคยโอบอุ้มเราเมื่อตอนเล็กๆเด็กๆแล้วก็เชื่อว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศไทย ก็ขออนุโมทนากับทุกภาคส่วนเลยของ เทศบาลบ้างอบต.บ้างอบจ.บ้างที่จัดกิจกรรมแบบนี้ไม่ทิ้งผู้สูงวัยนะเพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่เรามีเขาเป็นคนให้เรามานะเราได้ชีวิตได้แขนขามาครบ ได้มีสติปัญญากลัวบาปกลัวกรรมกันทุกวันเนี่ยก็คนแก่เล่านิทานเรื่องเปรตเรื่องผีเรื่องนรกสวรรค์บาปกรรมทำบุญทำบาปคนเหล่านี้เล่าให้ฟัง นะแล้วก็มีวัดวาอยู่อาศัยกันมีบ้านได้อยู่กันมีสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียนเนี่ยทำกินเนี่ยก็มาจากน้ำแรงของผู้สูงวัยทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าหากว่าเราทิ้งผู้สูงวัย ความภูมิใจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ในเมื่อวันนี้ปีกเราแข็งใครเป็นคนที่สร้างปีกให้เราและนกบินได้ลมใต้ปีก ลมใต้ปีกที่หนุน นะแรงเสียดทานที่อยู่ใต้ปีกคำบ่นบ้างคำตำหนิบ้างดุบ้างหวายตีบ้าง นะนั่นคือแรงใต้ปีกลมใต้ปีกที่ทำให้เราบินได้สูงวันนี้ถ้าลูกหลานอยู่ไกลที่ไหนก็ตามทีอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกเมืองนา ก็ให้มองกลับมานะว่านะที่เราบินไปได้ไกลขนาดนั้นไปได้ครอบครัวดีสามีลูกหลานดีอนาคตการงานการเงินยศตำแหน่งดีลมใต้ปีกของเราที่ลืมไม่ได้ก็คือผู้สูงวัย ที่ทำให้เรามีวันนี้ ฉะนั้นก็จึงขออนุโมทนากับ ทุกท่านที่ นะเราได้เห็นคุณค่าและเราเชื่อว่าวันหนึ่งเราก็จะไม่พ้นความที่จะต้องเป็นผู้สูงวัยและเมื่อคนเหล่านี้ดับขันไปหมดเราก็จะมาแทนที่และลูกหลานของเราจะไปไหนเสียถ้าเราทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างและวันหนึ่งเขาก็กลับมาโอบอุ้มเราเหมือนที่เราทำกับเขาวันนี้เช่นกัน วันนี้ก็จึงขออนุโมทนากับทุกท่าน ให้มีความสุขมีความเจริญโดยทั่วทั่วกันอายุวันโนสุขังพลังสิ้นกาลนานเทอญ